สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพรรี่ในรายการ Special Talks นะคะ สบายกันดีนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลบ้านของเราให้ดีๆนะคะ ใครที่มีความกังวลไม่สบายใจใดๆ ก็ส่งฮิวช่วยได้นะคะ ทุกคนเอาละวันนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นคุยกันในรายละเอียดของเราเรื่องของตื่นรู้นะคะ ใครสนใจนะสั่งผลิตภัณฑ์ Detox นะคะ เช่นเคยนะตัวนี้ Pure Body Extra นะคะ Detox ระบบเลือดแล้วก็กล้ามเนื้อจำเป็นมากนะทุกคนเพราะว่าพิษต่างๆที่อยู่ในอาหารยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าน้ำอากาศต่างๆเนี่ยนะคะ ให้เรามาดูแลตัวเองรักตัวเองก่อนนะทุกคนในเมื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันเป็นพิษมากเหลือเกิน เราจะต้องช่วยตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะช่วยผู้อื่นได้นะ บนกฎเวลาที่เรานั่งเครื่องบินนะคะ เมื่อก่อนที่แพรรี่เคยเป็นแอร์นะเขาสอนเสมอนะคะว่าอย่างเวลาที่เครื่องบินเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีออกซิเจนแมสเนี่ยตกลงมาเขาบอกให้ช่วยตัวเราเองก่อนนะคะ ถ้าเราช่วยตัวเราเองก่อนแล้ว เราถึงจะช่วยผู้อื่นได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างถุงออกซิเจนนี่แหละค่ะเวลาที่เขา drop มาจากของเพดานของเครื่องบินเนี่ยนะคะ ถ้าเราใส่ให้ลูกก่อนให้เด็กก่อน แล้วเราไม่ได้ใส่ให้ตัวเองเนี่ย เราอาจจะทำให้ลูกของเรารอดแต่ว่าเราอ่ะไม่รอด แต่ทีนี้พอเราไม่รอดเราไม่สามารถจะช่วยคนอื่นได้ เพราะเด็กเองอาจจะยังไม่มีความสามารถคือยังไม่ได้ยังไม่โตเท่ากับเราที่จะมีความคิดในการช่วยคนอื่นได้นะคะ ดังนั้นเช่นกันในเรื่องของการตื่นรู้เหมือนกัน ให้ช่วยตัวเราเองก่อนนะคะ ทุกคนหลายคนอาจจะบอกว่า โอเค เราอยากพาคนรอบข้าง คนที่เรารู้จักเพื่อนสามีภรรยาลูกๆของเรามาด้วย เราช่วยตัวเราเองของเราตื่นรู้นะคะ แล้วหลังจากนั้นคนข้างๆเราเขาจะค่อยๆตื่นรู้ตามไปด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือตัว Fulvic นะคะ ก็เป็นตัว Detox เหมือนกันแต่เป็น Detox ระบบย่อยอาหารแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อระบบย่อยอาหารแล้วก็ระบบลำไส้นะคะ ขออภัย ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อแพรรี่มาได้ หรือว่าเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ที่เขียนคำว่า feelgreat.thegoodinside.com นะคะ แล้วก็ขอแจ้งว่าในการตารางการออก Journey แล้วก็ remove ตัว secondary implant นะคะ ก็คืออยู่ที่ใต้วิดีโอนี้เข้าไปที่ Website awakenhiddentruth.com นะคะ เพื่อไปดูตารางเวลานะคะ ว่าเราจะมีการออก Journey เมื่อไหร่ แล้วก็ remove ตัว secondary implant เมื่อไหร่นะคะแล้วก็วันที่อันนี้บอกล่วงหน้าเลยนะคะ วันที่ 14 ธันวาคมนะคะ ก็จะมีงาน Awaken Hidden Truth เป็นการพาออก Journey ที่โรงแรมนะคะ แต่ว่าเป็นทั้งวันนะคะ ช่วงเช้าก็มีสกอตพาทุกคนออก Journey เช่นเคยนะคะ แล้วส่วนตอนช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นได้พูดคุยกับแพรรี่โดยตรงนะคะ ก็มามีการแชร์ประสบการณ์ถามตอบอะไรต่างๆกันนะคะ มีอาหารกลางวันเป็นอาหาร vegan หรือ vegetarian นะคะ แล้วก็มี snack ให้ 2 มื้อนะคะ ใครที่อยากมาเจอแพรรี่ตัวเป็นๆก็มาเจอกันได้นะ ที่วันที่ 14 ธันวาคมที่โรงแรม Best Western นะคะ ทีนี้มันเป็นช่วงใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสด้วยนะคะ เราก็อาจจะมีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะมีการแลกของขวัญกันนะคะ ใครอยากจะมาเจอ อยากจะมาสังสรรค์ แล้วก็จะอยากจะมาร่วมสนุกกันก็เตรียมตัวไว้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนภายในวันที่ 15 ตุลาคมนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมี Early Bird นะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ ก็ ติดตามได้นะคะในช่องของแพรรี่นะคะ ทีนี้วันนี้นะเราก็จะมาพูดในเรื่องของความกลัวต่างๆนะทุกคนพูดถึงเรื่องของความกลัวเนี่ย ความกลัวหลายคนบนโลกนะหรือคนที่มาเส้นทางของตื่นรู้ก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าในงานของแพรรี่เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการ remove ตัว secondary implant แล้วก็พาไป review ตัว primary implant นะคะ ถามว่าทำไมเราจะต้องมีการ remove ตัว secondary implant หรือว่าไป review ตัว primary implant เหตุผลก็คือด้วยความที่ว่าเราคนบนโลกเนี่ยนะคะ เราจำกันไม่ได้ไงคะว่าเราเป็นใครมาจากไหนใช่ไหมคะแล้วเราต่างก็มีความกลัวการที่เราจะเอาความกลัวออกได้ จะต้องมีการ remove ตัว secondary implant ออกก่อนเป็นเบื้องต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือมีการ review ตัว primary implant เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการรีวิว primary implant ไปแล้ว 2 คนนะคะ ทุกคนบนโลกน่าจะได้เห็นตัวอย่างแล้วก็คือจะเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าเราจะมีความเข้าใจเรื่องของที่เราฟังกันมาทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ มากมายนะคะ ที่เราฟังกันว่าเราทุกคนบนโลกถูกทำให้ลืมแล้วก็มาอยู่บนโลกนี้ เพื่อตามหาเส้นทางให้เราจดจำตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเรายินยอมเป็นสัญญากับพระเจ้าว่าเราจะต้องลืมก่อนแล้วมาเกิดบนโลกนี้ แล้วเราต้องหาหนทางกลับบ้าน อันนี้มันเหมือนกับมีความจริงมันคละกันไงคะทุกคนมันนัวเนียมันเนียนกันไปหมดเลยทำให้คนสับสน คนพอเข้าใจแบบนั้นก็จะเข้าใจผิดแล้วก็จะไม่พยายามทำอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้วตัวอย่างนะคะก็คือเมื่อ วันศุกร์ก็จะมี2ตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการที่พวกเราทุกคนบนโลกเนี่ยมาติดกันอยู่บนโลกเนี่ยมันมีสาเหตุนะคะ ใครที่สนใจหรือเพิ่งใหม่กับงานนี้นะคะ เข้าไปดูวิดีโอกำเนิดโลกกำเนิดเรานะคะ หรือว่าอ่านหนังสือ The Seres Agenda จะได้เข้าใจที่ไปที่มาว่าเราคนบนโลกมาติดอยู่โดยที่ไม่มีความทรงจำอยู่ได้ยังไง แล้วก็คือจะได้เข้าใจต่อขึ้นไปด้วยนะคะว่าเราไม่ได้ทำสัญญากับพระเจ้าเพื่อที่จะทำให้ตัวเองลืมสูญเสียความสามารถต่างๆ แล้วพาตัวเองกลับบ้าน อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดทั้งหมดนะคะ การเข้าใจแบบนี้จะไม่สามารถช่วยให้เราจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้เลย เพราะว่ามันมีความกลัวทำให้เรา นำทางเราไปให้เชื่อในสิ่งที่ผิดเข้าใจไปในทางที่ผิดนะคะทุกคน ถ้าเราต้องการกลับบ้านและรู้จักจดจำตัวตนที่แท้จริงได้จริง ๆนะคะ เรื่องราวต่างๆ ปรากฏอยู่ในหนังสือ The Seres Agenda นะคะ หรือไปอ่านที่ หรือไปดูวิดีโอของกำเนิดโลกกำเนิดเราของแพรรี่นะคะ และถ้าใครมีความพร้อมนะคะ ที่อยากจะจดจำตัวเองได้มากขึ้น เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ได้ดีขึ้นเนี่ย แนะนำให้มาออกเจอร์นี่นะคะ เพราะการออกเจอร์นี่จะช่วยให้ทุกคนนั่นแหละได้นำความสามารถเดิมๆที่พวกเรามีกันมาหลายพันล้านปีแล้วอะแต่ว่าไม่ได้ใช้งานกันเลยเนี่ยนะคะ เหตุผลที่ไม่ได้ใช้งานก็คือเกิดจากความกลัวหนึ่งละ แล้วก็คือเกิดจาก implant ด้วยนะคะ อย่างความสามารถต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้มานานๆ มันก็ลืมเหมือนกับมันขึ้นสนิมมาไม่ได้ใช้นะคะ การออกเจอร์นี่นี้จะทำให้เรามีความสามารถต่างๆ ค่อยๆทุกคนมันไม่ได้อยู่ๆก็คือจำความสามารถทั้งหมดได้เลย มันจะเริ่มต้นจากการที่เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราก่อนว่าเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะ แต่เป็นแอทมาแต่เป็นจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา และพอเรารู้สิ่งต่างๆ เหล่านี้แล้วการที่เราจะนำความสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆ การออกเจอร์นี่จะช่วยได้มากๆนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราค่อยๆ จดจำตัวเราเองได้ แล้วก็นำความสามารถ มายังร่างกายในโลกทางกายภาพนี้ด้วย ทีนี้ถามว่าแล้วการ remove secondary implant เป็นยังไง การ remove secondary implant นะคะ ก็คือ secondary implant เป็น device หรือเป็นอุปกรณ์ที่ฝ่าย Tyrants เขาจริงๆ แล้วว่า Tyrants ไม่ได้สร้างตัว implant นี้ขึ้นมา แต่ไปขโมยความรู้นี้มาแล้วก็เอามาใช้ แล้วก็ Tyrants เองนะคะ เขาใช้ตัว implant ตัวนี้ฝังเอาไว้ในสนามพลังงานรอบๆ Atma ของคนบนโลกเรา และเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกของเราใบเดียวนะคะ เกิดขึ้นกับหลายดวงดาว แล้วก็หลายดวงดาวได้รับการช่วยเหลือปลดปล่อยเป็นอิสระแล้ว เหตุผลที่มีการถูกติด implant กันอยู่ในสนามพลังงานทำให้คนดวงดาวต่างทำให้คนที่อยู่บนโลกเราเนี่ยจำตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ ต้องย้อนหลังกลับไป 500,000 ปีนะคะ ในช่วงนั้นที่เกิดสงครามอวกาศเกิดขึ้นเป็นสงครามใหญ่นะคะ แล้วฝ่าย Tyrant เนี่ยเขาแพ้สงคราม แล้วในการแพ้สงครามพวกเขาก็มีการเซ็นสนธิสัญญาเนี่ยนะคะว่า จะไม่เกิดสงครามอีก แต่ว่า Tyrant ก็เป็นฝ่ายที่เราเรียกว่าคนโกงขี้โกงอ่ะทุกคนพูดง่ายๆนะคะเขาก็คือจะแก้แค้นทีนี้ในการแก้แค้นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มต้นจากฝ่าย White Wing เนี่ยเผ่าพันธุ์ที่เป็น White Wing เนี่ยนะคะก็ ไปทำสงครามต่อสู้กับฝ่ายที่เป็น Reptilian นะสงครามยาวนานกันมาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะคะ แล้วฝ่าย Reptilian ที่ตัวเขียวๆที่เรารู้จักกันอ่ะ เขาแพ้สงคราม ทีนี้พอเขาแพ้สงครามด้วยเขาก็เลยถูกฝ่าย White Wing จริงแล้วเป็นเหมือนกับเป็นเครือญาติกันนะมันเป็นเผ่าพันธุ์ญาติกันนะคะ แล้วเป็นเพราะ Reptilian เนี่ยเขาแพ้ฝ่าย White Wing ทีนี้ฝ่าย White Wing เขาก็เลยเอา implant ตัวนี้นะคะ subconscious technology เนี่ยไปฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานของ reptilian ของ Grey อะไรเหมือนกัน ทีนี้ตั้งแต่นั้นมาฝ่ายของ reptilian หรือreptilian เนี่ยนะคะเขาก็เลยกินคนกินเนื้อสัตว์แล้วก็กิน being ต่างๆ ที่อยู่ตามดวงดาวต่างๆ เป็นอาหารมันก็คือเกิดจากเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า implant ตัวนี้ซึ่งมันมีทั้ง secondary implant แล้วก็ primary implant ซึ่งโดยเนื้อแท้แล้ว reptilian เองนะคะเขาก็คือจิตวิญญาณเขาก็เป็น Atma เหมือนกับเราทุกคน เขาไม่ได้กินคนเขาก็กินพืชผักเหมือนในการเริ่มต้นเพราะ Atma แล้วจริงๆแล้วเราไม่ทำร้ายกันนะคะแต่ว่าด้วยความที่ Tyrant เองReptilian เองเขาก็ถูก implant ฝังไว้เหมือนกันทำให้เขาเกิดการกินคนกินอะไรเป็นอาหาร แล้วก็ส่งต่อความการกินแบบนี้เหมือนกับวัฒนธรรมมายังดาวโลกของเราด้วยเนี่ยนะคะทำให้เขาเนี่ยมีการกินพวกเรา ทีนี้ถามว่าทำไมเขาถึงมาจับคนบนโลกของเราหรือดวงดาวอื่นๆเนี่ยเพราะเหตุผลเพราะว่าฝ่าย Tyrant เนี่ยเขาแพ้สงคราม แล้วเหมือนกับฝ่าย Tyrant เขาเป็นฝ่ายพาลอะทุกคน พอแพ้สงครามแล้วเนี่ยก็คือแก้แค้นอะแก้แค้นก็คือไปจับเจ้าหน้าที่บุคลากรของพันธมิตรกาแล็กซี่หรือจากดาวต่างๆ เหล่านี้มานะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ดวงดาวอย่างเช่นดวงดาวโลกเราก็มาเก็บไว้ที่ดวงดาวโลกเราแล้วทำให้คนจำไม่ได้ เพราะตัว implant ตัวนี้มันทำให้คนอยู่ในความกลัว ทีนี้ถามว่าแล้วคนอยู่ในความกลัวทำไมมันถึงอยู่ในความกลัวได้แพรรี่จะยกตัวอย่างให้ฟังน่าจะเคยยกให้ฟังแล้วนะคะ แต่เพื่อให้จำได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครที่เคยได้ดูซีรีส์เกาหลีนะคะ เวลาที่พระเอกหรือนางเอกเนี่ยประสบอุบัติเหตุ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่มันโอ้โหรุนแรงหนักหนาสาหัสมากเลยเนี่ยพอเขาฟื้นขึ้นมานะเขาจะจำภาพเหตุการณ์นั้นไม่ได้เขาจะจำเรื่องราวนั้นไม่ได้ แต่เขาสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะอย่างเช่น พ่อถูกฆ่าตายแม่ถูกฆ่าตายรู้อุบัติเหตุรุนแรงเหมือนกับเขาจะจำไม่พยายามจำเหตุการณ์นั้นเลย แต่เขายังใช้ชีวิตได้เป็นปกติบางแวบมันจะมีภาพเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เหตุผลที่เขาจำไม่ได้ เพราะมันเป็นระบบฟังก์ชันของร่างกายเรา เพราะมันเป็นอะไรที่แบบ รุนแรงเจ็บปวดมากๆ ร่างกายมันเลยมีฟังก์ชันก็คือตัดเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถ้ามันพลังงานนี้มันทำให้ร่างกายถึงกับความตาย ร่างกายก็เลยตัดไม่พยายามจดจำระบบ nervous system ระบบเส้นประสาทมันเลยไม่จำอารมณ์นี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้ เหตุผลเหมือนกันนะคะ อย่างการที่เราคนบนโลกจำไม่ได้นะมันก็เหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เพราะว่าคนบนโลกถูกฆ่าตายอย่างทรมาน แล้วก็มาทำให้มาอยู่ในร่างกายของคนบนโลก บางคนก็อายุ3ขวบ8ขวบแล้วแต่7ขวบเนี่ยเป็นของใครนะคะ ให้ดูตัวอย่างนะคะ มีการรีวิวตัว primary implant ไปแล้ว 2 วิดีโอนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการรีวิวทำให้เข้าใจว่าพวกเขาต่างก็ทำงานแล้วก็ถูกจับกันมายังไง แล้วมาอยู่ในร่างกายยังไงกับคนบนโลกได้ยังไง กลับไปดูนะคะ แต่ทีนี้สำหรับคนที่สนใจตัวรีวิวตัว primary implant แพรรี่ก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเรายังไม่สามารถทำให้ได้ทุกคนนะคะ แพรรี่ก็ต้องบอกเลยว่า แพรรี่ก็คือจะต้องเลือกจากคนที่พร้อมจริงๆ โดยที่มีเงื่อนไขตามที่แพรรี่ ได้เซตเอาไว้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนจะมีความต้องการ ถ้าไม่เข้าใจงานนี้และมีความต้องการที่จะ remove ตัว secondary implant หรือตัว review ตัว primary implant ถ้าไม่เข้าใจเราจะไม่ทำให้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์ มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะทุกคนเองก็จะต้องใช้ความสามารถในการฝึกฝนตัวเองไม่ไปโฟกัสในเรื่องของพลังงานความกลัวต่างๆด้วย เพราะเราเอา device ตัวที่จะคอยทำให้เราอยู่ในความกลัวได้ เราจะเป็นทำให้ทุกคนรู้ทันอารมณ์ต่างๆ เหล่านี้แล้วบล็อกพลังงานต่างๆ เหล่านั้นได้ เหตุผลต่างๆที่ถูกเซตขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ต้องการรีวิวตัว primary implant ก็คือว่า เราไม่ได้ทำกันเล่นๆนะทุกคน แล้วเบื้องหลังเนี่ยก็คือว่าแพรรี่เองก็ต้องถูกเตรียมตัวนะคะสกอตเองก็ต้องถูกเตรียมตัว ซึ่งแพรรี่ทำด้วยความรักและเคารพในทุกคนนะคะ ด้วยความที่ต้องการให้ทุกคนจดจำได้จริงๆ แต่ทุกคนจะต้องรักและเคารพในงานนี้ด้วย แล้วใน Master Being ต่างๆ ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เราอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่แพรรี่จะอธิบายในจุดที่แพรรี่กำลังทำอยู่ เพราะว่าแพรรี่เองถูกเตรียมตัวในเรื่องของพลังงานในเรื่องของความพร้อม ร่างกายของแพรรี่นี่คือต้องถูกฝึกถูกเตรียมตัวมาเยอะมากนะคะ ทุกคน อย่างเช่นในตัวอย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคะหนึ่งในวิดีโอนั้นก็คือในขณะที่แพรรี่กำลังพาไปแปลในเรื่องของรีวิวตัว primary implant ทุกคนนึกภาพแบบนี้ออกนะ เวลาที่เราดูฉาก love scene นะทุกคนหรือฉากตลกอย่างเงี้ยฉาก love scene เราดูแล้วเราฟินถูกไหมเราอารมณ์เราเคลิ้มตามไปด้วยถูกไหมคะแต่พอมาเรื่องของรีวิวตัว primary implant เนี่ยนั่นหมายความว่า แพรรี่เองซึ่งผู้อยู่ในเหตุการณ์ผู้แปลแพรรี่ก็หมายถึง Atma ของแพรรี่ก็เห็นเหตุการณ์นั้นด้วย ทีนี้อย่างในกรณีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่เราแปลให้ฟังใช่ไหมคะขณะที่แพรรี่กำลังแปลให้ฟังแพรรี่เองเกิดอาการบ้านหมุนเดี๋ยวนั้นทันทีเพราะพลังงานที่เราไปเห็นนะอย่างที่แพรรี่บอกอะไอฉาก love scene มันฟินอะมันดูแล้วแบบโอ้โหมันเคลิบเคลิ้มแต่นี่คือมันเป็นฉาก scene ที่มันน่ากลัวทุกคนไอฉาก scene ที่มันน่ากลัว มันก็มีผลก็คือว่าแพรรี่ก็ไม่ทันเหมือนกันร่างกายนี่คืออาการบ้านหมุนเกิดขึ้นขณะที่แปล ทีนี้ทุกคนเข้าไปดูในวิดีโอก็ได้นะขณะที่แปลเนี่ยแพรรี่ก็คืออาจจะเห็นไม่ชัดอาการแต่ก็คือแพรรี่ต้องจับโต๊ะนะคะเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองโคลงเคลงแล้วก็ต้องปิดภาพต้องปิดหน้าจอนะคะเพราะว่ามันอาการมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นขณะนั้นเลย แพรรี่ถึงบอกว่าในการทำงานตรงนี้นะคะ ทุกคนเราทำด้วยความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง เราต้องการช่วยปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง แต่คนที่จะเข้ามางานนี้ในการที่จะทำรีวิวตัว primary implant ก็จะต้องมีความพร้อมและมีความเตรียมตัวมากๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเราทุ่มเทให้เขานะคะ โดยที่แพรรี่เองก็มีเรื่องของสุขภาพที่ต้องเข้าไปจัดการเรื่องอะไรต่างๆ เบื้องหลังอีกเยอะนะคะ ทุกคน แต่ออกมาข้างหน้าทุกคนอาจจะเห็นว่าแพรรี่เพียงแต่แค่นั่งแปลแต่เบื้องหลังแล้วนะคะ อย่างสกอตเองก็เหมือนกัน เราจะต้องมีการเรื่องของจัดการดูแลสุขภาพร่างกายและพลังงานเรามากๆอยู่เบื้องหลัง เพราะเป็นพลังงานอย่าลืมว่าในโลกของเราเนี่ยมันมีสนามพลังงานที่เป็นลบความคิดลบเนี่ยเยอะถูกไหมคะขณะที่เราทำขณะที่เราไปเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ มันจะมีพลังงานต่างๆ เข้ามารวดเร็วมาก คือถ้าเราอยู่ในดวงดาวที่มีแต่พลังงานบวกอย่างเดียวทุกคน เหตุการณ์นี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งรอบตัวเรามันมีพลังงานของความกลัวความลบต่างๆของคนอยู่เยอะ แล้วแพรรี่เองกับสกอตเองก็คือเข้าไปเจอเหตุการณ์นั้น แล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แพรรี่เข้ามาช่วยทุกคนในการรีวิวตัวนี้นะคะ ซึ่งแพรรี่ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับเราคนไทยนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มารีวิว รู้ถึงสาเหตุว่าเรามาติดอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่ว่าเราเซ็นสัญญากับพระเจ้ามาเพื่อที่จะทำให้ลืมและสูญเสียความสามารถทั้งหมด อันนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ความจริงก็คือเราเองก็คือถูกจับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แล้วถูกฆ่าตายอย่างทรมาน แล้วมันทำให้เกิดความกลัวเหมือนซีรีส์เกาหลีนั่นแหละค่ะพอมันมีความกลัวมากๆ เราจะไม่อยากจดจำตัวเราเอง เราไม่อยากจะจดจำเรื่องราวนั้น ไอ้ตัว implant เนี่ยนะคะมันก็คือ direct พาเราไปให้สนใจเรื่องอื่น สังเกตไหมคะว่าคนบนโลกเราเราจะสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง อย่างสนใจข่าวซุบซิบนินทาใครข่าวสังคมเศรษฐกิจการเงินการงานอะไร เราจะสนใจเรื่องอื่น แต่เราจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของตัวเราเอง เราจะสนใจอย่างเดียวเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมแต่ว่าสนใจไหมว่าเอ๊ะเราเป็นใครมาจากไหนมาติดอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง เราพยายามหาคำตอบนั้นให้กับตัวเราเองหรือยังอันนี้แพทตี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ส่วนในเรื่องของตัว secondary implant ก็ยังมีคนถามมานะคะ ว่าตัว secondary implant น่ะมันมีแบบไหน คือมีทั้งแบบกลุ่ม แล้วก็แบบเดี่ยวนะทุกคน ทีนี้แบบกลุ่มเราจะช่วยคนได้เยอะมากกว่า ส่วนแบบเดี่ยวเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเราจะสามารถให้เห็น 3 ชีวิตได้ ส่วนแบบกลุ่มเนี่ยจะไม่ได้เห็น 3 ชีวิต แต่ว่ามันก็จะสามารถที่จะมีการ remove ตัว secondary implant จริง ๆ นะคะ งานนี้นะคะที่สกอตพูดและบอกเสมอไม่สามารถ copy paste ได้ ยังไม่มีใครบนโลกนี้สามารถทำได้ เพราะต้องได้รับการฝึกและ train มาอย่างดี และการที่ในการ secondary remove ตัว secondary implant ที่เราทำเป็นกลุ่ม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำ one on one 1ต่อ1เนี่ย ถ้าคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย เราไม่สามารถจะทำให้ได้ทุกคนนะคะ ร่างกายนี้ก็คือ burn สูญเสียร่างกายไปก่อนทุกคน เพราะพลังงานมันหนักและมันหน่วงมากนะคะ อย่าง Pari ออกมายืนยันเลยว่าในขณะที่รีวิวตัว primary implant เนี่ยนะคะ พลังงานมากระทบแพรรี่หนักมาก ก็คือขณะที่กำลังแปลอยู่ทุกคนมันเหมือนกับใครโยนหินลงมาใส่ศีรษะเรานะแบบสะดุ้งเฮือกไปเลยแล้วหลังนั้นก็คือบ้านหมุนนะคะ แต่บ้านหมุนเราต้องฝึกตัวเราเองต่อว่าให้เราอยู่กับสภาวะทำงานต่อได้ยังไงทุกคน ดังนั้น Pari ถึงบอกว่าคนที่จะเข้ามารีวิวตัว primary implant มีกฎมีระเบียบที่ต้องทำตาม แล้วก็ขอให้เคารพในงานนี้ด้วยมากๆนะคะว่า เราทำงานอย่างแพรรี่กับสกอตเองทำงานด้วยความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งแพรรี่ก็ต้องการให้ทุกคนได้กลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง รวมถึง Master Being อื่นๆด้วยนะคะ Master Master โอพลัม Master รามูเอทานเดนทอลเลียนซัตนามนะคะ อากามพรุชาพระผู้สร้าง ขอให้รู้ว่าทุกคนเนี่ยนะคะเขากำลังช่วยโลกนี้เราอยู่ เราขอให้เราช่วยตัวเองด้วยนะคะ แล้ววันนี้มีการออก journey กันนะคะ วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมมีการออก journey แล้วก็พาไปยังดวงดาว 3 ดวงดาวนะคะ ซึ่งดวงดาวทั้ง 3 ดวงนี้Master Being ต่างๆเนี่ยเขาใช้ในการทดลองเพื่อมาช่วยคนบนโลก โดยเขาใช้เหมือนกับ demonstrate นะคะ เป็นตัวอย่างว่าเวลาที่ยานมาลงจอดบนดาวโลก โดยที่คนบนโลกมีความกลัวเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะมีการทดลองทางด้าน เขามีการสร้างดาวขึ้นมาจริงๆนะคะ 3 ดวง เข้าไปดูใน journey วันที่ 6 ตุลาคมได้นะคะ แล้วดาวอีกดวงหนึ่งก็คือเป็นทดลองเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ เด็กๆเนี่ยให้ที่พวกเขายังจดจำอะไรไม่ได้ พอมีเรื่องของการdisclosure หรือมีการตื่นรู้เกิดขึ้นน่ะ จะช่วยพวกเขาจดจำได้ พวกเขาจะมีปฏิกิริยายังไง แล้วก็ในส่วนของดาวอีกดวงหนึ่งก็คือเป็นดาวที่ทำการทดลองในเรื่องของสัตว์น้ำสัตว์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้ทุกคนบนโลกของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ในมิติในlower world ของเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงถาวรตลอดไป วันนี้นะคะก็แนะนำให้ไปดูวิดีโอพาออก journey ด้วยเช่นกัน ทุกคนจะได้เห็นว่าในการช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกเนี้ยเขาได้มีการเตรียมตัววางแผนกันมาเป็นแสนปีนะคะ ทุกคนเป็นร้อยหรือเป็นแสนปี แล้วก็มี Master Being ต่างๆ มากมายมาช่วยดาวโลกของเรา เขาได้มีการทดลองที่ดาวดวงอื่นก่อน ก่อนที่จะนำมายังดาวโลกของเรา เพราะว่า อยู่ๆเขาจะไม่ทำเลย เพราะมันจะเกิดความจลาจลความกลัว เกิดการทำลายทำร้ายกันได้นะคะ นี่คือเหตุผลนะคะว่าทุกคนจะต้องเข้าใจที่ไปที่มาของงานนี้ แล้วขอให้กลับไปเป็นตัวตนโดยการรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งนะคะ เข้าไปดูเรื่องราวต่างๆ ในวิดีโอของแพรรี่ได้นะคะ แล้วในวิดีโอของแพรรี่ในช่องของแพรรี่เนี่ยก็มีเป็นประมาณ 300 วิดีโอ ทุกคนสามารถที่จะแชร์ แล้วก็ส่งต่อวิดีโอต่างๆของแพรรี่ออกไปนะคะ เพื่อให้คนได้ความรู้ที่ถูกต้องอย่างแท้จริง แล้วก็การที่เราจะปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง หลายคนเฝ้ารอในเรื่องของการ disclosure ถูกไหมเฝ้ารอว่าให้มันต้องการให้เกิดขึ้นจริงๆ แต่การที่จะเกิด full disclosure ขึ้นได้เนี่ย หมายความว่าคนบนโลกจะต้องมีความกลัวให้เหลือน้อยก่อน ก็คือจะต้องมีการเอา secondary implant ออกก่อนนะคะทุกคน เพราะตัว secondary implant มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่คอย ทำให้เราอยู่ในความกลัวตลอดเวลา เหมือนกับเวลาเรามีอุปกรณ์อะไรที่ติดตัวเราตลอดเวลาให้มันเกิดการสั่นสะเทือนตลอดเวลา ถ้าเราไม่ปิดเครื่องนั้น มันก็ยังทำงานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคนที่ต้องการที่จะจดจำตัวเองได้จริง ๆ แล้วก็ปลดปล่อยความกลัววางความกลัวออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เริ่มต้นจากการทั้งอันไหนก่อนก็ได้นะคะ ออก journey แต่ควรจะต้องรู้จักงาน Pari มาก่อนนะคะ มีการออก journey แล้วมีการมา remove ตัว secondary implant ส่วนการนำความสามารถต่างๆ ให้กลับคืนมานั้นก็คือต้องมีการออก journey นะคะทุกคน การออก journey จะทำให้ทุกคนมีความฉลาดปัญญาต่างๆ แล้วเข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วรับรู้เรื่องราวสิ่งต่างๆ ที่แพรรี่พูดได้มากขึ้นนะคะ หลายๆ คนก็บอกว่าอยากจะช่วยให้มีการ disclosure เกิดขึ้น ถ้าทุกคนอยากช่วยให้มีการ disclosure เกิดขึ้นจริง ๆ นะคะ ก็ลองทำตามที่แพรรี่แนะนำนะคะ แผนการนี้นะคะเป็นแผนการของพระผู้สร้างและไม่ได้เป็นแผนการของสกอตและแพรรี่ ทั้งสกอตและแพรรี่ต่างก็ทำงานตามแผนการของพระผู้สร้างของ The Seres Agenda นะคะ อย่างที่แพรรี่บอกอะนะคะ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังนะคะทุกคนด้วยความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งจริง ๆ มันในส่วนของแพรรี่ในการทำงานตรงนี้มันไม่ได้ทำแบบสบายๆแพรรี่ก็ต้องเตรียมความพร้อมมันมีแพรรี่เองก็ต้องฝ่าความกลัวความอะไรต่างๆ และการไปช่วยคนอื่นเนี่ยเราก็ผ่านภาวะของร่างกายเราด้วยเช่นกันนะคะ แต่ก็ยังทำเพราะด้วยความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง อยากให้ทุกคนจดจำได้ อยากให้ทุกคนมาเป็น boots on the ground แล้วก็ช่วยเปลี่ยนแปลงโลก เพราะสุดท้ายแล้วโลกที่เปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะทุกคนมันก็คือเป็นโลกที่มันจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง แต่กว่าที่มันจะเปลี่ยนไปตรงนั้นได้ก็ขอให้มีความเข้าใจในพื้นฐานเดียวกันก่อนนะคะ การเข้าใจเรื่องราวของต่างดาว อันนั้นนะมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งว่าให้ได้รู้ว่าดวงดาวจักรวาลต่างๆเนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ แต่การที่เราจะปลดปล่อยตัวตนให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงเลยเนี่ยมันจะต้อง วางความกลัวออกได้มาก เข้าใจที่ไปที่มาว่าเรามาติดกับดักอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง แล้วในช่วงนี้นะแพรรี่ก็ดูวิดีโอก็คือ ขยันปล่อยกันเลยจังเลยนะว่ามีการพูดถึงเรื่องของสงครามโลก สงครามอะไรที่มันจะเกิดขึ้นอะไรต่างๆ เหล่านี้ ทุกคนคะเราคือพลังงาน เราทุกคนคือ co-creator เราทุกคนคือผู้ร่วมสร้าง เราคิดแบบไหนเราได้แบบนั้นทำไมเอาแพรรี่ให้คิดแบบนี้แล้วกันนะคะทำไมบางประเทศถึงอยู่ในภาวะสงครามทำไมบางประเทศถึงอยู่ในความสงบสุข ทุกคนต้องตอบคำถามนี้ได้นะคะ เพราะว่าโดยแท้แล้วเนื้อแท้คือแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นคนที่จินตนาการ เป็นคนที่คิดและเห็นทุกอย่าง ดังนั้นการที่ไปอยู่ในสถานที่ไหน เรา manifest สิ่งใด เราจะได้สิ่งนั้น ทีนี้พอเรารู้ว่ามันจะมีหลายคนกังวลเรื่องของสงคราม หลายคนกังวลเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นอะไรต่างๆ เหล่านี้ทุกคนไปร่วมกัน manifest ทุกคนกำลังบอกพระผู้สร้างว่ากำลังขอสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้น ทีนี้พระผู้สร้างเนี่ยเขาจัดให้ทุกอย่างนะคะทุกคน แต่พอเรามาถึงในเส้นทางของการตื่นรู้สำหรับคนที่อยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้เราบอกแล้วว่างานของเราจะไม่มีเรื่องของพลังงานลบความคิดลบใด ๆ เรารู้อยู่แล้วว่าเราคิดสิ่งใด เราได้สิ่งนั้น จงระมัดระวังในความคิด จงระมัดระวังในความคิดให้มาก เพราะว่าถ้าเราคิดแต่สิ่งที่ดี โลกก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ที่คนพอเห็นข่าวอะไรต่างๆ เหล่านั้นน่ะเกิดความกลัวเป็นเพราะอะไรคะ เพราะมันมีimplant คอยกระตุ้นอยู่ด้วยตลอดเวลา ถ้าต้องการเป็นอิสระที่แท้จริงทุกคนเข้ามาดูงานเข้ามาดูวิดีโอของแพรรี่ทำความเข้าใจเมื่อพร้อมแล้วมีความกล้าแล้วเนี่ยนะคะ ตัดสินใจแล้วมา remove ตัว secondary implant มาออก journey กันนะคะ และเมื่อมีความพร้อมมาก ๆ ด้วยความรักและเคารพในงานจริง ๆ นะคะ โดยที่แพรรี่ก็วางกฎไว้นะคะ ว่าสำหรับคนที่ต้องการมารีวิวตัว primary implant ไม่ใช่ทุกคนที่จะพร้อมในตอนนี้นะคะแพรรี่จะเลือกแต่คนที่พร้อมก่อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า แพรรี่เองก็ต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายของแพรรี่แพรรี่เองก็ไม่ได้ คือถ้าเลือกได้นะทุกคนถ้าเลือกได้แพรรี่ก็ถ้าเลือกได้ไม่ทำได้ ก็เคก็ไม่อยากทำแต่แพรรี่ก็จะทำด้วยเหตุผลที่ว่ามันคือการเป็นช่วยปลดปล่อยคนที่แท้จริงนะคะ แต่คนที่จะมาทำจริงๆ คนที่จะมารีวิวจริงๆ ต้องมีความพร้อม มีความจริงใจ มีความปรารถนาจริงๆ เพื่อจะจดจำตัวเองได้นะคะ วันนี้แพรรี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนใครมีคำถามก็เขียนมาใต้วิดีโอนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe วิดีโอของแพรรี่ด้วยนะคะอ๋อลืม แล้ววันพุธนี้นะคะมีYouTube Live Member นะคะ ทางช่อง YouTube วันพุธตอนทุ่มครึ่งนะคะ ใครสนใจ ก็ไปสมัครที่เป็น YouTube Live Member ได้นะคะ ใต้ช่องวิดีโอนี้ก็คือไปทำตามขั้นตอนของทาง YouTube นะคะ ว่าจะสมัครเป็น Member ได้ยังไง ส่วนคนที่เป็น Member อยู่แล้วนะคะ เราก็เจอกันวันพุธนี้ 19:30 น.นะคะ วันนี้แพรรี่ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ